มา ก็ขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม มาเราอยู่กับเกม Nova lands กันอีกแล้วนะครับ อ่า นี่ part ที่เท่าไหร่แล้วนะ part ที่สี่มั้ง อ่า กลับมาอย่างรวดเร็ว อ๋อ คนนี้ก็ฟาร์มไป อันนี้คืออะไรวะ อันนี้คือก้อนทอง เอ่อ ก้อนทองใส่นี่ เออเนี่ยจริงๆมันเลือก item ใส่ได้นะ อันนี้ใส่ แร่ ใส่ได้อย่างเดียว โอเค นี่เป็นโซเป็นหิน นี่เป็นแร่เหล็ก เดี๋ยวเราต้องรอ level up ก่อน เอ้ย เออ อู้เกือบ เออ เราต้องขน นี่ ต้องขนทองแดงไปฝั่งนู้นครับ อ่า เราขนไป ขนทองแดงมา เอามาใส่นี่ แล้วก็ใส่ไม้ โอเค แล้วเราก็กลับไป เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีแร่ตกค้างในตัวเรา เราใส่ก่อน นี่ของในประสงค์ เก็บเบอร์รี่ไป อันนี้เลือกที่จะเก็บเบอร์รี่ อันนี้เก็บน้ำ ผลไม้น้ำ นี้เก็บขี้มูลสัตว์ ตัวนี้เป็นของจิปาถะ โอเค อันนี้เก็บอิฐสร้าง เก็บของไป เดี๋ยวนะ เราเอาออกมาก่อน อุ้ยนี่ไงอัพได้แล้ว ใช่ป่ะ สะ เราปลดแล้วหนึ่ง เออ เราใส่สี่อันแล้วใช่ป่ะ ไอ้ที่มันเป็น โอเค ใส่สี่ละ เดี๋ยว โอเค แล้วเราปิด อันนี้ก่อนมันจะได้ไม่เด้งเข้าตัว ให้หุ่นดอยมันอันนั้นไป ให้หุ่นดอยมันเก็บของไป เก็บไป แล้วก็โต๊ะ research นี่ไง อันนี้สามารถทำ เหล็กเงินแล้วก็ทำกระจกได้ใช่ป่ะ เอากระจกไปอัพ แผ่นโซลาร์เซลล์ แล้วผมทำอันนี้ก่อน ผมต้องการเงิน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกิ่งไม้ เอากิ่งไม้ก่อนดีกว่า มันจะได้ตัดไม้เร็วๆ มีดอยตัวเดียวก็เลยช้าหน่อย เออว่ะ ผมต้องทำที่เก็บเหล็กว่ะ มันจะได้เอาเหล็กมาใส่ เออ เอาอิฐ อิฐมา แปดสิบ เอาทำที่เก็บ เก็บเหล็ก เหล็กเพิ่ม เหล็ก กับแร่เหล็ก นี่เป็น แร่เหล็ก แล้วก็ สร้างอีก เอาอันนี้ออกเป็นที่ใส่ ทองแดง แล้วก็เอาอันนี้จากหินเปลี่ยนเป็นแร่เหล็ก แล้วอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นหินแทน โอเค ประมาณนี้ อ่า โอเค เราได้ เหล็กมาแล้ว ไป โอ้ย ออกซิเจนกำลังจะหมด กลับก่อน เออ อู้ เออ เกือบแล้ว เมื่อกี้เราทำอะไรวะ อ๋อ เราจะอัพ นี่บอทนี่คือทำอะไร อ๋อ บอทนี่คือบอทป้องกัน ป้องกันแมป บอทนักสู้ เอาไว้ล่ากระดูก โอเค เราทำ วิจัย อ่า นี่ สิ่งหมูสร้างใหม่ ขนส่งไอเทมระหว่างเกาะได้ อันนี้เครื่องทำฟาร์ม เดี๋ยวพึ่งแล้วกัน ขนส่งไอเทมระหว่างเกาะ วางดิ เออ อ๋อ ต้องทำงี้ วางยากจังวะ เออ อ่า เลือกที่จะเป็นถ่านแล้วกันนะ ส่งถ่าน เคลื่อนย้าย พวกเบอร์รี่กับน้ำเนี่ยเรามีเพียบแล้ว เราเปลี่ยน เป็นไม้ แล้วให้บอทมันขนส่งไป เอาอันนี้ออกเลยก็ได้ ใส่ไม้แทน เพราะไม้เยอะมากอยู่นี่ โอเค แล้วเราก็ขุดยานไปก่อน โอเค เราก็รอให้มันมาเก็บ โอ้โห เพียบเลย อ่าฮะ เอ่อ ไม่พอ ทำที่ใส่ไม้เพิ่มก่อน ที่ใส่ไม้ ไปไปรีบขุด เออ มีอิฐ มี อันนี้เป็นที่ใส่ไม้แล้วกัน มันจะใกล้ๆ อันนี้ใส่ทอง ก้อนทอง อันนี้ใส่ของจิปาถะคือไอเทมรวม โอเค อ้าว โอเค ปิด เอ่อ อันนี้ใส่ถ่าน อันนี้เก็บไม้ โอเค มันจะได้เอา โอเค มันจะได้เอาส่วนเกินมาใส่ตรงนี้ แล้วก็สะพานเชื่อม ขาดเหล็กก้อนหนึ่งว่ะ มันกำลังทำอยู่ เออ เก็บไม้ เก็บไม้เหรอ ที่เก็บของ โอเค ที่ของ เราลื้อนี้ออก ทำที่ใส่ถ่านกับใส่ไม้ เพื่อขนส่งอีก เก็บ อิฐเก็บแร่ โอ้แร่เยอะว่ะแร่เอาไว้ฝั่งหนูแล้วกันไม่เก็บละเก็บไม้แทน โอเคเบอร์รี่ทิ้งไปเลย นี่คือใส่ถ่าน ใส่ไม้ ใส่แร่แดง ใส่อิฐ แล้วเราก็จะเอามันขน ไประหว่างเกาะ ก่อนอื่นเราไปเอาเหล็กก่อน มันยังไม่ขนเหล็กเพราะไม่ทันแน่เลย เออ ที่ใส่ถ่านเรา อ๋อ อืมเราเอาแร่ไว้ข้างล่างดีไหมวะแร่ที่เสร็จแล้ว อ่ะที่ใส่ถ่านเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เปลี่ยนเปลี่ยน อันนี้เป็นที่ใส่ถ่าน อันนี้ใส่ ทองอ่ะ อันนี้เอาออกมาใส่นี่ ดีมากแล้วก็แล้วก็กลับ โอ้โหเพียบเลย โอเค แล้วเราก็ทำสะพานเชื่อมอีก เออ อีเปลี่ยนทิศทาง เชื่อมมาเกาะฝั่งนี้ ทำเตาเผาต้องใช้หิน โอ้ยกดผิด หรือก่อนเอาใหม่เอาใหม่ เออเก็บมูลสัตว์ อันนี้เก็บมูลสัตว์ แล้วก็ ใจ เดี๋ยวนะเก็บของไม่ใช่เก็บของดิเตาเผาเออ เพราะเราต้องเผาถ่าน ให้มันใส่ถ่าน โอเค ขนถ่าน อันนี้อ่า เราก็ทำอีกอันนึงเป็นที่ขนอิฐมาใส่นี่ อิฐ มูลสัตว์โอเคน้ำ สร้างอัตโนมัติไป ถ่านเยอะๆ ใช้ถ่านเยอะมาก แล้วก็ ข้ามไปฝั่งนู้นเอาแร่ทองแดง มาใส่นี่ อ่า นี่ ถ้าถ่านไม่พอเดี๋ยวโดนโดนจะมาหยิบที่นี่ แล้วก็เอาไปใส่ตู้ โอเค เอ้ย เอาไปใส่ที่เก็บของ โอเค เริ่มเป็นระบบแล้วครับ โอเค เรามีแร่อยู่สามอัน เออ กระจก ใช้ทอง ใช่ปะ ใช้ทรายเหรอ แล้วทรายขุดจากไหนอะ เออ ขอดูก่อนนะ ไม่มี หรือว่าเราต้องทำวะ เราต้องอัพแน่เลย โอ้ย ออกซิเจนก็หมดเร็วเหลือเกิน สะพานเชื่อมมา สักอัน วางดิ วางยากจังวะ เออ ไป ขนถ่านสองอันเลย อ๋อ นี่มีถ่าน อันนี้ก็ทำอีกอันนึง เป็นขนอิฐ เพื่อที่จะได้เอาอิฐเนี่ย มาสร้างเป็น เฮ้ย ขนหินจะได้เอาหินมาสร้างเป็นอิฐ อู้ อันนี้ก็ขนหิน สวย อืม เผาเยอะมาก เพราะงั้น เราทำถ่านอีก อีกสัก เดี๋ยวเรารื้อตรงนี้ก่อน โอเค รื้อต้นออก ต้นมาเก็บนี่ก่อน แล้วก็ ทำที่เผา โอ้ย ออกซิเจนจะหมดอีกแล้ว เร็วมาก เดี๋ยว เออเติมออกซิเจน เออ วู้ เออ เกือบไปแล้ว ที่เผาถ่านโคตรเยอะ ถ่านไม่พอ นี่มันก็มีแร่อยู่นะ แต่ว่าแร่มันน้อย เทียบกับเกาะนู้นเกาะหินนะ เพราะงั้นเราเอาที่เผาถ่านอย่างเดียว โอเค หิน โอเค มันมีไม้ ไม้แล้วก็หิน มันเก็บหินไป ทีนี้เราต้องมีแต้มทักษะ สองแต้มใช่ปะ ใช้ออกซิเจนน้อยลงเมื่อสำรวจเกาะอื่น โอ้ นี่ดีเลย ปลดไปเลย โอเค เรา อ๋อ ทำไมมันไม่เติมนี่วะ มา เติมเองก็ได้ น่าจะสร้างเสา เสาโดรนเนี่ยเยอะได้นะ ไม่น่าสร้างได้อันเดียวต่อเกาะเลย อื้อหือ เดี๋ยวนะมันมีที่ใส่ถ่านไหม เอ๊ะ ที่ใส่ถ่านก็มีนี่ หรือว่าที่ใส่ถ่านมันเยอะเกินไปมันเลยเก็บไม่ทัน เอ่อ งั้นเราปิดที่ใส่ถ่านข้างบนเลย โอเค เราปิดนี่ เผื่อเราจะเอาไว้ตั้งโต๊ะวิจัย รื้อเลย โอเค รื้อเรียบร้อย ไล่เหล็กมา ก็เอาไม้ไปใส่ จริงอันนี้เราไม่ต้องขนไม้ก็ได้นะ เออ เราไม่ต้องขน เราไม่ต้องตัดไม้ เพราะว่าเราขนถ่านจากฝั่งนู้นมา เพราะงั้นเราก็ปิดอันนี้ไป ปิดไม้ ให้มันขนซากเหรอ อิฐ แร่ อ๋อ งั้นเราปิด แล้วเอาตัว หยุดก่อน เออ เลิกทำ แล้วก็เอามันออกมา โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยน มันจะขนถ่านจากนี่ไปใช่ไหม เราเปลี่ยนดอย ให้เป็นดอย อืมทำงาน โอเค โอเค เก็บไปดอยนั้น อืม ทองเก็บมา เป็นดอยทำงาน จะได้มี จะได้ทำงานได้เร็วขึ้น สวย อืม เราไม่ต้องเผาถ่าน เหล็ก เหล็ก นี่ก็เปลี่ยนเป็น เงิน อันนี้เป็นเหล็ก อันนั้นเป็นทองแดงเลย โอเค เราไม่ต้องเผาถ่าน ให้มันขนถ่านมาใส่แทน แล้วก็เออเปลี่ยนเป็นถ่าน โอเค ถ่านถ่านถ่าน หืม อ่ะ ประมาณนี้ โอ้โห ไม้เก็บไป ถ่าน ถ่านไปใส่ อิฐเก็บ เก็บ เก็บไว้กับตัว เก็บไว้กับตัวครึ่งหนึ่งแล้วกันนะ อิฐที่สร้างแล้ว หิน ไม้ ไหนดูสิ วิจัยอะไรได้มั่ง เราต้องการกระดูกยี่สิบ นี่คือการผลิตขั้นสูงเหรอ โอเค อัพไป แล้วก็ทำฟาร์ม จับสิ่งมีชีวิตด้วยเครื่องสกัด นี่ของชิดปาถาเราใส่ไปก่อน เราต้องการกระดูก ยิง ยิง โอ้วันสิบเก้าโคตรเร็วเลย เรายังไม่ทำอะไรเลย อืม แต่ออกซิเจนเราใช้น้อยลงจริงนะ เราต้องการกระดูกยี่สิบ ขุดไปขุดกระดูกมา เดี๋ยว อีกแล้วเราก็เราอัพเกาะเสร็จเราจะไปเกาะด้านบนซ้ายกันนะครับ ยิงยิงยิง โอ้มันอยู่ใต้หินอะ มา กระดูกยี่สิบ โดดกลับเกาะปั๊บเติมออกซิเจน เดินกลับมายิงต่อ ว้า เฟี้ยวเหลือเกิน เก็บกระดูกมา เก็บกระดูกที่แปดแล้ว ตัวของเก่าด้วยน่าจะครบแล้วแต่ขอยิงไว้ก่อน โอเค เผื่อไว้อีกสักตัว สวย ผมว่าต้องใส่เกาะนี้เป็นเกาะ เป็นนั่นนะโดนนักสู้ตัวหนึ่งเพื่อจะได้ฟาร์มกระดูกเพื่อกระดูกเราไว้อัพอย่างอื่น โอเคใช้เหล็กสาม อันนี้มาก่อน โดนนักสู้ กระดูกมาแล้วก็อัพเป็นเกาะโอ้ยวันที่ยี่สิบแล้วโหย มาแถมแถมนิดนึงแล้วกัน ต้องใช้สอง ตลอดทำงานเร็วขึ้น เก็บรังผึ้งจะไม่ทำให้บีโกรธ เราเอาดอยตัวหนึ่งออก เออ ดอยเก็บหินดอยเก็บไม้ ผมว่าดอยเก็บไม้ไม่ต้องแล้ว เพราะว่าเราทำฐานอยู่เกาะหลักเราก็ได้ ก็อันนี้ก็หยุดไปครับ โอเค แล้วก็ ใส่ดอยนักสู้ ใช่ไหม นี่ดอยนักสู้ใช่ป่ะ ไม่ใช่นี่ดอยนักสะสมผิดอันผิดอัน โอเคดอยนักสู้เป็นสีฟ้าอ่าป้องกัน ล่า ผึ้ง อ๋อมีอย่างนี้เอง อืม ตรงนั้นเราก็ต้องหยุดทำงานอันหนึ่ง เพื่อที่จะให้มันเก็บหินกับเก็บ โอเคใช้มันเก็บซาก เก็บซากผึ้งโอเค เออ ไม้ อิฐ อ่ะเดี๋ยวผมขอสร้าง สร้างที่เก็บของเพิ่มก่อน โอเคที่เก็บของที่เก็บของ โอ้โหเต็มอีกละ ที่เก็บของ นิดนึง เออ สร้างอีกสองอัน เก็บกระดูก กับอะไรวะ เดี๋ยว ค่อยคิด ฝั่งนี้ด้วย นี่คือกระดูก แล้วก็น้ำผึ้งใช่ไหม น้ำผึ้งวันนี้ไปเกาะน้ำผึ้ง อันนี้น้ำผึ้ง ไข่น้ำผึ้งโอเค ไปแค่นี้แหละ ไป เดี๋ยวเราพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเราคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว เกาะอื่นเราคงต้องไป part หน้านะครับ ไป